สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ
โอ้นี่น้องเสื้อนี่
โอ้สวัสดีครับ เสียเหลา
สวัสดีครับ
เออยะทำอะไรครับ
แรมบุรีเลย รื้อไม่โครครับไม่ได้ซ่อม
โอ้
เสียอุ้ย
อุ้ยทำอะไรลูกพี่ โอ้ยน่าเกลียดอืมโอ้ยหรืออย่างเดียวครับช่วงนี้
เออ เดี๋ยวโดนแล้วโดนนะครับ โดนแซมวิ่งซะแล้วเอานี่ออกไปขยะ
คนชัยเออเขาบอกว่าคนชัย
เดี๋ยว เอานี่ไป ผมวิ่งวันละสี่สิบไมล์
ผมสูบมาวันละสี่สิบตัว อู้ทำความสะอาด
ไปไหน
จันชูเดี๋ยวคอย
พี่จะไปถ่ายกันนี่วะ
ไปอยู่กับคนชัย
นะ
อยู่กับคนชัย
กันไหน นี่นะรถเพื่อนหรือเปล่า
มาซิงชูอะไรตัก
พี่วุฒินี่มีที่ไปเยอะแยะเลย
เขาไปแมปนานไหม เป็นชั่วโมงแล้วนะ
โอ้ย ถ้ามันแมปมาให้คิเรมันก็ต้องไล่จูนใหม่หมดอ่ะ
ใช่ไหม
อืม
ไม่เป็นไรของเราได้
เจ๊ยังไม่พอใจเหรอ
ยังยังไม่พอใจ
ฮะ
ยังไม่พอใจ
รถดีมาอะไร
ตอนตอนตอนนี้จันชูเซตกว่าใช่ไหม
ตอนแรก
อืม
โอ
ตอนนี้ว่าจะเอาให้มันโหดกว่าอาจารย์ชูอีกนี่ไปลอง
้
ให้ช่างเขาลอง เอ้าอีดีแล้ว
จะเอาจะเอาเต็มเต็มสูบเลยใช่ไหม
อืมเนาะพี่ชูเนาะ
ก็ต้องจูนน้ำมันหมดเลย
ใช่
ถ้าน้ำมันไม่ได้รถมันจะแรงนี่
อืม เอาของพี่ชูในว่าน้ำมันไม่พอ
มัน
มันเป็นกองกองกองตัน
ไหลไม่ทัน
อ๋อไหลไม่ทัน
มันก็เลยวูบ
โอ้โหพี่คิดว่าร้อยแปดแล้ววูบพี่เหยียบร้อยแปดตลอดเลย
ไม่มันอยากให้มันสุดเลยอ่ะ มันเหลืออีกตั้งเยอะ
ใช่ไหม
อืมเหลือ เหลือเยอะ
ลองเอากล่องคันเร่งไฟฟ้ามาถอดมาเสียบของอาจารย์ชูไหมว่ามันแหละมันเร็วขึ้นกว่าเดิม
ครับเร่ง
น่าจะเป็นปลั๊กตัวเดียวกัน
เสียบแล้วโน่ไปแล้วนะไปถ่ายคลิปรถจมแล้วนะ
พี่วุฒิไปดูรถจมเหรอ่ะ
อืม
อันนี้ทำอะไรครับ
จะเปลี่ยน
เปลี่ยนอะไร
อืมเปลี่ยนอะไรโดนัท
ไหนอันนั้นนะ
อืม
มันเป็นอะไรมันรั่วเหรอ
รั่ว
มันเป็นออยล์นะ
อืมรั่วอย่างแรง
อืม
รั่วอย่างแรงเลย
อันนี้ใช่ไหม
อืม
มัน อันนี้มันเป็นอะไรนี่ไฮดรอลิกหรืออะไรนี่ มันเป็นนะนี่
น้ำมันไฮดรอลิก อืม ก็ตัวนี้มันเป็นแผง oil ของไอ้น้ำมันไฮดรอลิกไง
นี่อ๋อ
รู้อยู่เต็มตา เบอร์อะไรเนี่ยเบอร์สิบสามแน่นอนเลย ไม่มีหรอกมั้ง
ซ่อมเอง นักเลงพอ <coughs> ไม่งอช่าง
อนนท์ดูอะไร
สวัสดีครับเสี่ยสวัสดีครับ โอ้ เสื้อก็ใหม่ กระเป๋าก็ใหม่
รหัสอีเมลเราทำเราสามารถเปิดเปิดทำรหัสใหม่ก็ได้เลยใช่ไหม
อืม
ไม่ได้
ไม่ได้
อู้อันนี้ก็จะดราม่าอย่างเดียวเลย คุยแต่เรื่องดราม่า โอ้
ไม่
จานชายนี่
ถามด
ถามอะไร
ู ถามว่า เราจะทำยังไง ให้มีกิ๊กเหมือนเขา
ทำ โอ้ อยากมีกิ๊ก โอ้
อายุเยอะแล้วก็อยากมีกิ๊กแหละเนาะ
อย่าว่าอยากมีกิ๊ก
อืม
ไอ้ยะ
กูลงคลิปเร็วเท่าวะ
ทำไมอ่ะ
ห้านนท์
มีเมียคนเดียวมันไม่พอเหรอ
ไม่พอ
ทำไมอ่ะ
ก็ช่วยกันทำมาหากินไง
โอ้
เออ
นี่ครับ
คนคนหนึ่งเงินเดือนหมื่นหนึ่งอีกคนหนึ่งก่อนหมื่นหนึ่งมันก็ได้สองหมื่นใช่ช่วยกัน
อ๋อมาช่วยกันเนาะ แล้วถ้าเมียคิดแบบพี่เหมือนกันล่ะ เอาสองคนได้สองคนเลยนะ
เออ
เมียก็ได้กิ๊กแล้วก็ให้กิ๊กทำงานก็ส่งมา
ไม่ได้เลิกกันเลย
อ๋อ <laughs> แต่เรามีได้คนเดียว
ใช่อ๋อนี่ตะตุงกับ
อ้าวตะตุงไปไหน
นิ่มไรนะตุงขี่รถไปเอารถปิกอัพมั่งดินดวนบอกว่ารถติดอยู่ตรงไหนเราก็
ปกคนชัย
ดวนไปแล้ว
ปกคนชัย
อืม
รถแมคโครติดเฮียไปดึงมั้ง
แล้วไปไหนกันแซมวิ่ง
กี่โมงนั่นน่ะนัด
วัยรุ่นสุขลาบ
โอ้ห้าโมงก็ทันหรอก
เหยียบรถแป๊บเดียวห้ากิโล
ตรงนี้เอง
เช็ดขาเช็ดขาจะยากแต่ก็บอกว่าพวกนี้เป็นไรเออเตะนี่นี่นี่
โอ้วัยรุ่นเยอะว่ะ
ครับวะ
จะเป็นโชเฟอร์ให้วันนี้
เออ
ไปครับ
นู่น
เอ๊ะบอก
เช็ดขาสะอาดยัง
มาดูหมดเลย
อ๋อ
ไป
โอ้เขากวาดพื้นให้อย่างดีเลย
ชายบ้านนา
ใช้บ้านมา เออเว้ย
นั่งนานนี่เลย
ไอ้หนุ่มตี แห่งแดนมังกร
โอ้แล้วบอกกี่โมงหมดเลย
มันกี่
เป็น
นี่ครับ
นาทีแล้ว
ลมยังคืออ่ะ
ไอ้หนุ่มตี
มันกี่นาทีแล้ว พอที่จะจบได้ไหม
เอ้า จานชายไม่ได้ขับเหรอ
ไม่ครับ ก็ให้น้องเขาลองบ้าง
แล้วใครขับ
ให้น้องเขาลองบ้าง
โอ
โอ้เป็นละ
เอ้าโอ้
้
ผิดที่แล้วนี่นะ
เอ็งขับเป็นไหมเอ็ก
พี่พอแล้วเด้อเดี๋ยวรถมันวิ่งไม่ออกอีก
ไม่รู้ต้องลองครับพี่
โอ้ยเดี๋ยวคันนี้ได้
ขับไม่เป็น
remap นะ ถ้าเสียเอขับน่ะ remap ใหม่อีกนะ
ได
โอ้
ผมต้องลองขับครับ
้
ผมไม่รู้ว่าผม
เบาๆหน่อยเด้อเบาๆหน่อย
เออ
ผมไม่รู้ว่าผมขับเป็นหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวรอเมียมรออะไรก่อน
ไปไหนเนี่ยพี่เออเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เทศบาล
ใช่ไหมสิบ
อ่า
เทศบาลนี่นะ
สองใช่ไหม
เทศบาลอบต
บ้านตรงนี้นะ
สายสิบสอง
คิดว่าเทศบาลตรงนี้
เอ๊ะมันจะเอารูปพี่ไปลงอะไรนักหนานี่
เอ๋ คนชอบดราม่าครับดูครับ
เหมือนอีกแล้วอีกแล้ว
ดูไว้นะครับ
ให้มันจบได้แล้ว
อยากมีเมียน้อยครับ
นี่
มีเมียน้อยดีแล้ว ดีกว่ามี
เออแต่มี
เออ
เมียเยอะ
แต่มีเมียใหญ่อะเคยเคยเห็นเขาจับกบตีไหม
ฮะ
เอ้ยเคยเห็นเขาตีกบไหม
นนท์
เป็นไร
อะ
ก็ก็จับปุ๊บก็ปั้วเนี่ยนะ
นนท์
เอา
ถ้าเมียใหญ่นะโอ้ยไม่ได้ดอก ก็เอาเมียน้อยๆ
โอ
โอ้
โอ้โหรถเก๋งมาเลย
โอ้หล่อเท่เลยครับเอ้ยอะขี่รถเก๋งมาเลยครับ ฟีโน่หายไปไหนอะ
ช้าไปหน่อย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ไปเอาตังค์มาบอก
วิ่ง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 
ไปเยอะไหม
ได้มาสองหมื่นกว่า
เรียกก่อนนะไป
โอ้รอนานนะครับ โอ้
โอ้
ป้า
ย
นี่มานั่งตรงนี้
ฮะ
นี่นั่งข้างหลังนี่แหละมานี่เพื่อนคุยอยู่นู่นบอกนู่นก็ได้ดี
โอ้
ปิดประตูด้วยนะ
เอาโอ้
โอ้ แซมนะปิด
เอา เอา
แซมข้างหลังมันปิดยาก
เอา
ถึงไหมล่ะ
เดี๋ยวเอ้ย
โอ้ยไม่ได้
ยังไงเนี่ย เออ
โอ้ได้นั่งรถตู้แล้ววันนี้ ใครขับนี่
อ๋อ
เอก
เอาเปลี่ยนโชเฟอร์เปล่า
เป็นโชเฟอร์แล้ว
เออ
เปลี่ยนโชเฟอร์แล้ว
โอ้
การชายเขาไม่ขับแล้ว
ได้ไหม
เขาบอกว่าคนแก่เขาจะไปอยู่ข้างหลัง
อืมไม่อยาก
เอา คนแก่อยู่ข้างหลัง
อ่ะเปิด
โอ้เขาไล่มาอยู่ข้างหลังหมดเลยคนแก่
เปิดไฟให้สว่างๆหน่อยสิ ได้เห็นหน้าคนชัดๆ เวลาถ่ายนะ
ฮะ
เปิดไฟ เปิดไฟ
เปิดตรงไหนพี่
นี่นู่นนี่ไอ้สวิตช์หนึ่งสองสามสี่ข้างบนนู่นน่ะ
นี่นะ
นั่นแหละ
โอ้มี
นั่นแหละ
นี่ปะ
เออ ไอ้ไฟแสงสีนี่มันต้องเอาก็ได้
เดี๋ย วไป
ระวังวะ
สว่าง
คืออยู่
โอ้
สว่างแล้ว
เป็นเจ๊ท้องเหรอนี่แม่แป๊บแป๊บเจ๊ท้อง
เออ
แป๊บ
เอาเอาตะตุ้งเลย
ตะตุ้งขี่มอเตอร์ไซค์จะไปกับดินด่วน
เอา
เออทำไมมาโทรถามตะตุ้งด่วน
ไหนดินด่วน
พี่วิ่งโทรหาพี่ตุ้งดูสิ
ว่า
แกอยู่ไหน
เออ
ไม่เห็นแกโทรหาผมอยู่
ก็นั่นแหละ
บ๊ายบายครับผม
เดี๋ยวก็บอกว่าไป.